สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีน้าๆสวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับ มาตกปลาหน้าเขื่อนครับผม ก็ไม่รู้จะได้ปลาอะไรครับวันนี้ อากาศแดดร้อนครับวันนี้ น้ำลงเยอะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับว่าวันนี้จะได้ผลงานไหม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อเดิมครับ เหยื่อหมักไว้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็รู้สึกเงียบครับได้มาแต้มหนึ่งเงียบเลย ยังไม่ดึงยังไม่อะไรนะครับเงียบกริบ น้ำลงครับวันนี้ ฝั่งโน้นก็จะมีอยู่ครับ นี่ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับหมายเดิมครับ น้ำลงครับผม นี่ครับ ลงเยอะเลยครับ นู่นครับลงเยอะเลย นี่ครับวันนั้นยังลึก วันนี้โอ้โห วันนี้ น้ำแห้งครับ นี่ครับ บรรยากาศฝั่งนู้นครับแดดกำลังเริ่มออก ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับวันนี้จะได้ผลงานไหม นี่รอยคนมาตกปลากด นี่ครับ นี่หน้าฝายนะครับ บรรยากาศ นี่ครับกำลังจะลงเบ็ดครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับผม มาแล้วครับแต้มแรก ของเรา ปลากระแยงครับผมสุดยอด ใช้ถูก ใช้ไหม ของมึงดึงของกูก็ดึงไม่เอา มันพลาดกัน ตรงไหนวะ
มีใส่ไหมมีใส่ไหม
ใครว่าของมึงไหว ถึงไม่ถึง ว่าแล้วมันดึงเหมือนกัน ยกตรงนี้ เลยยาวไว้ เอาไปโหลด นี่นอน หัวเราติดเลยตรงนี้ ตัวนี้ติดเลย นี่ครับปลาเนื้ออ่อนครับ นี่ ก็ ไซส์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับก็ถือว่าโอเคครับผม ต้องต่อตรงนี้ไหม มาแล้วครับแต้มที่สอง นี่ครับปลากรด ปลากระแยงครับอ้วนครับไซส์อ้วนอยู่ นี่ครับสุดยอดครับผม นี่ครับไซส์งามไซส์สวย ซ้ายมีแค่ตัว คือไม่ต้องห่วงเลย กลางคออีกหรือไม่หนึ่งตัว รถนาลอกเลย รถนาลอก มาอีกแล้วกูจะปลดยังไงคะเนี่ย เอาดีครับปลากระทิงอีกแล้ว กินลึกซะด้วยครับพี่น้อง ท่านผู้ชม นู่นลงยันคออีกแล้ว ชุดที่แล้วก็ยันคอครับ แต่ตัวนี้ตัวเล็กกว่า
หาแล้วโรงแรมอยู่เลยนะ โรงแรมยังไม่เข้า
เงียบครับขณะนี้เงียบ
โรงแรมยังก็ไม่เข้า
ปลาไม่กินเหยื่อเลยวันนี้ ปลาใหญ่ไม่เข้าครับปลาใหญ่ไม่เข้าปลาใหญ่เงียบเลยวันนี้ ได้แต่ปลาเล็ก ปลาใหญ่นิ่งกริบเลย จัดไปพี่น้อง มาแล้วครับ <laughs> เฮ้ยปลาตะกับ กินไซส์ใหญ่ก็ไม่ได้ครับ กินไซส์เล็ก นี่ครับ ปลาใหญ่ไม่เอาครับวันนี้มีแต่ปลาเล็กเอาปลาเล็กไปก่อนครับพี่น้อง
เห็น นี่หมูนี่แหละนี่ใส่นี่เลยนี่ดูเอาเนี่ย
กระแยง กระแยงเล็กครับ โธ่ อะไรครับเนี่ยวันนี้ดูปลาครับ ดูไซส์ปลาครับมีแต่เป้งๆ โอ้โห กูละเงึด ไซส์ปลา มาแล้วครับผม นี่ครับ
น้ำมันไหลกลับ
ไซส์สวยมาอีกแล้วเริ่มมีไซส์ขึ้นมาแล้วครับนี่ เริ่มมีผลงานขึ้นมาแล้ว ขยับไซส์ขึ้นมาแล้วครับเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
ไหลไปกันมีปลา
มาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาอะไรกินไม่ปลา โอ้ มาอีกแล้วครับนี่ นี่ ตัวมึงเล็กจัด ดูผลงานอีกแล้วครับ วันนี้มีแต่ตัวเล็ก มาอีกแต้มแล้วครับผม มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ เกินยันคออีกแล้วมั้งนี่ผมว่า อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วครับ สุดยอดครับผม ปลาใหญ่ไม่กินครับวันนี้กินแต่ปลาเล็ก กดก่อนนะครับ มาเรื่อยๆแล้วครับมาเรื่อยๆ
ไม่ใหญ่ไกล กลาง
มาอีกแล้วครับไซส์มินิ โอ้โห ปลา อะไรครับ ทำไมมันตัวใหญ่จริงๆ โอ้ยติดแท้ อ้าว มันเงียบยังไงล่ะครับมินิอีกแล้ว โอ้โห มันกินตอนไหนครับไซส์มินิอีกแล้วครับผม แหม ทำไมมันมีแต่ปลา size big อย่างนี้วะ
นี่ตอนไหนแหละ
มันไปตอนนั้นเด้
กินไม่เลย
มาอีกแล้วครับผม ไม่รู้กินตอนไหนครับนี่ สุดยอดครับ
ใหญ่นะ ฮะใหญ่นะ ไม่เห็นรุดเลยว่ะ ตาย ตายด้วย มันมาถึงโอ้ย เออพอเด็กที่คันมือ
โอ้ปลาตะกาบอีกแล้วครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับผม สวยงาม มันต้องไซส์นี้ ปลาใหญ่ไม่เอาครับวันนี้เราเอาปลาเล็กครับผมนี่จะจัดไป ปลาใหญ่ไม่เอา แหม่หล่อน เป็นตะฝนตกแถว
คิดจะมาหา
กินเดินไปดูเรื่องเยอะ มาอีกแล้วครับ ไซส์มินิอีกแล้ว วันนี้ปลาใหญ่ไม่เอาครับเอาแต่ปลาเล็ก สุดยอด เอาแต่ปลาเล็กครับวันนี้ มีแต่ปลาเล็กเข้าครับวันนี้ เป็นจังใดเป็นจังใด ปลาใหญ่ไปไหนหมด มาอีกแล้วครับไซส์มินิอีกแล้ว มาอีกแล้วครับไซส์มินิอีกแล้ว กินตอนไหน กินตอนไหนวะ กินไม่รู้สึกเลย เอาเลยครับ ไซส์มินิเหมือนเดิม โอ้ย กินตอนไหนเว้ย
เลยกินตอนไหนล่ะ
มาอีกแล้วครับ <coughs> ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เอาตัวปลาเล็กแล้วครับตอนนี้ มาครับไซส์เล็กไซส์มินิ ปลากระแยงเหมือนเดิม มาอีกแล้วครับ ไซส์มินิเหมือนเดิม สวยงาม มาอีกแล้วครับ นี่ไซส์เล็ก สวยงามครับ แจ่มแจ่ม โอ้ยวัดเอาวัดเอาเถอะวะ
เขาแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วครับ
ไอ้เนี้ยเขาแล้วเว้ย
นี่ ปลดตัวนี้ด้วย
ไม่ใช่ ปลากิน
อยู่แล้ว
ติดต่อดา
ต้องไวๆ
โอ้ไวไงนะผมวัด
ปั๊บ วัดปุ๊บต้องไวเลยไม่งั้นลงต่อหมด ไปปล่อยให้มันลงตายได้เรียบร้อยหมดเลยทุกตัว
นี่ไงปลาครับ
ว่าแล้ว นี่แหละใส่นี่แหละปลา ปลาครับปลากับปลากับปลากับ นี่ อันนู้นก็จะเหมือนกันแหละดูเราเลย โอ้กินลึกไปเว้ย ยันคอ
อยู่เด้
โอ้
ไก่ข้ามแล้วเนาะ
อะไรกัน โอ้โห
ปล่อยกันยังอ่อนอยู่
นั่นดีเห็นไหมทำไมปล่อยมันปลาคิกแล้วนั่น
โอ้ตัวใหญ่เลยเว้ย
อะไรนี่
กดแต่กด
ใส่สวยใส่สวย เออใส่งามเว้ย แจ่มแจ๋ว
มันไหลดอกเว้ยไอ้ที่มันสะท้อนน่ะหายแล้วนะ
อืม
จึกเลยเว้ย
เขาให้มึงเห็นแล้ววะ
จริงเลยกันน่ะหายแล้ว
เออ
แล้วมันก็ขึ้นมาอีกเป็นเส้นที่เดิมแล้วมันก็ขึ้นไป แล้วก็ออกไปเนี่ย ที่เดิมเห็นเส้นเดียว
เขาให้มึงเห็นเลย
นี่เดี๋ยวไปอยู่นู่นเลย ไม่ค่อยชอบที่ต้นตาย
อะไรดึงมันมาดูด้วย ปลาอะไรเหรอปลากระเงี้ยงเหลียว ปลาอะไรกัน โอ้
นี่ฉลาด
เนี่ย
ไม่แง้งเว้ย
เดี๋ยว
ไม่แง้งเว้ย
ฉลาดตกกันเนาะ
เอ้า
ท่านั้น เห็น
อันไหนอีก
ไหนเห็นเชีย
ไม่แง้งละไง
ที่ดึงคือที่ดึงเรง
แจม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 
ตรอง
โอ้เลือดปากอาบเลย โอ้ มัวแต่ไปดึงเกาะทางไว้
เป็นปลาไหลอะไรน่ะงูนี่มันจะจริงนี่
งูดิ งูดินะ
น้ำก็ลง
สวยงามนี่ครับ ในหนึ่งแต้ม ใส่ไส้เดือนใหญ่อยู่
กินไหม
น่าจะอยู่ อ่ะถ้านั่นกูก็ตอดอยู่นะ
ต่อเรียบร้อย เอาดอก ปรับไหนก็ชิง ชิงใหญ่
โอ้ก็จริงเหยื่อดินนะ
ต้องยัง จะตัดเบ็ดอีกว่าเนี่ย
แต่เหยื่อดินก็เมียนแล้วก็จริง
มีแต่ปลากระชิงเยอะเลยวันนี้
โอ้ นานๆทีปลา
เฮ้ยกินลึกหรือไปวะ
เหลือดอก2 ฟุตดอกกัน รู้จริงเกือบจมตัวนั้น
นี่
ก็ปาดคอปั๊บก็ปล่นออกทั้งใส่มันจะเลื่อยก็มือดิ นี่ยังอ้วนนวดตัวตลกเว้ย
เบ็ดอยู่เนี่ย4 ตัว 5 ตัวแล้วเด่น ครับผมก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กันครับ นี่ครับผลงานวันนี้นี่ ก็นี่ครับ ใสสวยอยู่นะครับผม นี่ ก็โอเคอยู่นะครับ สุดยอดครับวันนี้ อันนี้ตกหน้าฝาย แล้วก็นี่ครับนี่ นี่จะเป็น นะครับ นี่ปลากระแหยง หลายปลารวมกันครับในกระชัง นี่ครับ
ขึ้นไปเลยนั่น
มีฟ้าเลย
นี่ครับสุดยอดครับวันนี้ ก็ถือว่าโอเคครับนี่
ทำกัน
ขึ้นไปฮักมา
อันนี้ปลาเล็กครับจะแยก กลัวกระชังมัน ออกนะครับ ก็เริ่มเย็นแล้วเริ่มค่ำแล้วครับ เตรียมเก็บอุปกรณ์ครับผม
ตอนหลัง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้ครับมืดแล้ว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดถูกใจฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ